ณัฐวุฒิ ฉะ สมชัย อดีตกกต.หาเศษหาเลยกับผู้ช่วยหาเสียงชี้วิญญูชนเขาไม่ทำกันการเมืองวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที ณัฐวุฒิอัด สมชัย หาพื้นที่ทางการเมืองหลังปูดผู้ช่วยหาเสียงต้องเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตนั้นย้อนเป็นถึงอดีตกกต.จะรับผิดชอบอย่างไร วอนสังคมอย่าสนับสนุนพวกสร้างกระแส เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ใจ เชียงใหม่ นายณัฐวุฒิ ใสเกื้อ ผู้ช่วยหาเสียงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ.พรรคเพื่อไทย พท.ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.โพสต์เฟซบุ๊กทักท้วงว่าผู้ช่วยหาเสียงต้องมีสิทธิเลือกตั้งในเขตนั้นๆว่าฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยดูเรื่องนี้อย่างละเอียดและครบถ้วนก่อนจะแต่งตั้งผู้ช่วยหาเสียงเราได้เดินสายหาเสียงทั้งภาคเหนือภาคอีสาน หลายจังหวัดจนถึงวันนี้ซึ่งเป็นวันเกือบสุดท้ายยืนยันว่าการทำหน้าที่ผู้ช่วยหาเสียงของนายทักษิณ ชินวัตรหรือตนหรือใครก็ตามดำเนินการโดยถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้มีปัญหาอย่างที่นายสมชัย พยายามตีหรือสร้างความสับสนนายณัฐวุฒิกล่าวต่อว่าตนคิดว่าเรื่องนี้ยังไม่ต้องพลิกดูกฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้แต่ย้อนไปดูแนวปฏิบัติเดิมในการเลือกตั้งนายกอบจ.เมื่อสี่ปีที่แล้ว ครั้งนั้นพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบกรรมการบริหารมาตั้งคณะก้าวหน้าแล้วมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงในหลายจังหวัด สุดท้ายก็เลือกตั้งสำเร็จและดำรงตำแหน่งครบวาระไม่เคยมีปัญหาหรือไม่เคยมีการสอบสวนใดๆจากกกต.นายณัฐวุฒิกล่าวว่าดังนั้นถ้านายสมชัยต้องการพื้นที่ทางการเมืองสังคมก็ต้องการพื้นที่ความรับผิดชอบจากนายสมชัยด้วยไม่ใช่นึกจะพูดอะไรก็พูดสร้างความสับสนและทำให้เกิดความเสียหายตนยืนยันกับประชาชนว่า ไม่ใช่แค่ผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทย แต่ผู้ช่วยหาเสียงของทุกพรรคสามารถดำเนินการได้ไม่ผิดต่อกฎหมาย อยากเรียกร้องให้แต่ละฝ่าย แม้จะเห็นต่างกับพรรคเพื่อไทยก็ตาม ต้องเคารพข้อเท็จจริง เคารพต่อหลักการที่ถูกต้อง ผมว่าเลิกซะเถอะ พวกที่หาเศษหาเลยกับผู้ช่วยหาเสียง จนกระทั่งจะตั้งข้อกล่าวหาโดยอาศัยคำว่าครอบงำทางการเมือง นายณัฐวุฒิกล่าว เมื่อถามว่าจะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่ออกมาบิดเบือนข้อมูลในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงหรือไม่ นายณัฐวุฒิกล่าวว่า เบื้องต้นฝ่ายกฎหมายของพรรคมีการตามเก็บข้อมูล แต่ยังไม่มีข้อสรุปว่าจะดำเนินการตามกฎหมายหรือไม่ แต่สิ่งที่ตนอยากเรียกร้องคือความรับผิดชอบ และวุฒิภาวะจากคนที่เป็นถึงอดีต กกต.หากนายสมชัยตรวจสอบข้อมูลอย่างครบถ้วนจะไม่มีคำพูดหรือประเด็นนี้ออกมา เข้าใจว่าต้องการพื้นที่ทางการเมือง แต่สังคมก็ต้องการพื้นที่ความรับผิดชอบด้วย เมื่อถามว่านอกจากนายสมชัยแล้ว ยังมีนายไทยกร พลสุวรรณ ที่ออกมาระบุว่านายทักษิณพาซวย อาจทำให้ผู้สมัครอบจ.ของพรรคเพื่อไทย ได้ใบแดงนายณัฐวุฒิกล่าวว่ายืนยันเรื่องนี้ไม่ได้มีความผิด อยากให้สังคมตั้งสติ อย่าสนับสนุนวิธีการแบบนี้ เพราะคนบางกลุ่มอยากมีบทบาท พยายามสร้างประเด็นให้เป็นกระแส แต่ความจริงก็คือความจริงความถูกต้อง ก็คือความถูกต้อง หากประชาชนเชื่อมั่นในแนวทางและนโยบายของพรรคเพื่อไทย สามารถสนับสนุนนายกอบจ.พรรคเพื่อไทยได้ทั่วประเทศต่อข้อถามว่า สรุปแล้วใครจะพาซวย นายณัฐวุฒิกล่าวว่าอย่าให้สังคมพลอยซวยไปด้วยกับคนที่พยายามจะยัดเยียดความซวยให้คนอื่น ทั้งที่เขาไม่ได้กระทำความผิด ขอให้สังคมรู้เท่าทัน และมองไปข้างหน้าดีกว่า สำหรับตนความพยายามหาเรื่องหาราวแบบนี้ วิญญูชนเขาไม่ทำกัน พราวฟ้าเสี่ยโบ๊ทเฉลยเพศลูกเผยน้ำตาแห่งความดีใจ ครอบครัวร่วมฉลองอบอุ่น บันเทิงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที พราวฟ้าเสี่ยโบ๊ทเฉลย เพศลูกเผยน้ำตาแห่งความดีใจขนาด ยังไม่เห็นหน้าหนูยังมีความสุขที่สุด ครอบครัวร่วมโมเมนต์ฉลองอย่างอบอุ่น ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวพราวฟ้าการัญชิดา และสามีเสี่ยโบ๊ทณัฐเดช ได้ประกาศข่าวดีไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่ากำลังจะมีลูกคนแรกแล้ว ล่าสุดวันนี้ วันที่ สามสิบ มกราคม หกสิบแปด พราวฟ้าเสี่ยโบ๊ทได้ออกมาเฉลยเพศลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งได้ลูกสาวนั่นเองโดยพราวฟ้าได้ลงภาพคู่เสี่ยโบ๊ท พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว เป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่น ทำเอาคุณแม่ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เป็นน้ำตาของความดีใจ พร้อมกับเขียนข้อความไว้ว่า Baby girl is coming ขนาดยังไม่เห็นหน้าหนู หมามียังมีความสุขที่สุดเลย หนูมาเติมเต็มมากๆป้าป๋า ย่ายายอากงพี่ป้านะ อาก็พร้อมที่จะรักหนูแล้วนะคะ พรอฟาโบฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เจนเดอเรเปียล ท่ามกลางคนเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างล้นหลาม ที่มา พรอฟ้าขีดล่างเคเค